เฮ้ยจริงเหรอ
มีอะไร ถึงมึงจะรัก โฟร์อีฟ แต่ว่ามึงก็ทำงานที่นี่นะครับแมว
ไซบีเรียน
challenge ครับ ไซบีเรียนมิใช่แมวครับ
ไม่ไม่แต่ไซบีเรียนกับ
มันคือชื่อแมวใช่ไหม
ไม่มันฮะ
ชื่อแมวที่บ้าน
มันคือชื่อแมวที่บ้านหนูพี่แมวหนูชื่อไซบีเรียน
ตั้งชื่อแมวว่าไซบีเรียน
เฮ้ยจริงเหรอไอ้พี่เข้าใจกูกัน
มีอะไร มีอะไร
มีแมวไซบีเรียน
ใช่ค่ะคือหนูรู้ว่าแมวมีพันธุ์ไซบีเรียนพี่ รู้ว่าแมวมีพันธุ์ไซบีเรียน
มีแมวไซบีเรียนเหรอ
มีนะแมวไซบีเรียนอ่ะ
พี่ผมไม่ต้องพูด
มีนะแมวไซบีเรียนเขาจะขนเยอะๆหน่อยใช่ไหมใช่ไหมเออ
ถึงมึงจะรัก โฟร์อีฟ แต่ว่ามึงก็ทำงานที่นี่นะครับ
ใครคิดว่าแมวกับไซบีเรียนเชื่อมโยงกันยกมือครับ
พอมันเอกฉันท์แล้วเรารู้สึกสะเทือนใจเหมือนกันนะ จริง